午和晚上，你都可以体验到长街宴的美食。
ที่เมืองเก่าอูเจิ้นเมืองถงเซียงมณฑลเจ้อเจียง
那我们说长街宴形式够霸气，五菜
มีการจัดกิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่
此刻还没上，
ทั้งดนตรีและการแสดงต่างๆในคืนก่อนวันตรุษจีน
在哪儿呢？我带大家去看，往这儿走。春节你来到乌镇体验过年，那么从今天开始一直到初五，
นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดงานเลี้ยงร้อยเมตรเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวกว่า สองร้อยคน
每天的中烧羊肉，
มาร่วมรับประทานอาหารกลางวันบนถนนสายหลักของเมือง
羊肉
ในบรรยากาศของการฉลองเทศกาลตรุษจีน
在从江当地这个过年的时候一定要吃一碗红烧，可以尝到乌镇的美食，还可以感
ปีนี้มีการจัดงานเลี้ยงร้อยเมตร เป็นเวลาหกวันวันละ
这就是乌镇的百米长街宴，
สองรอบคือรอบอาหารกลางวันและรอบอาหารเย็น
一百多米长。目前做什么呢？
ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในมณฑลฉงชิ่ง
大家能听到的时候，有专门给大家介绍，
ชาวบ้านกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คนร่วมกันจัดงานเลี้ยงในคืนก่อนเข้าสู่เทศกาลปีใหม่
从天每天都有四次多，在这里最后也是祝大家新年。
ตามประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์แม้ว ผู้ร่วมงานจะพร้อมใจกันใส่ชุดพื้นเมือง
杀的牛的牛头正在全场的这样的一个。
เต้นรำเล่นเครื่องดนตรีหลูเซิง
那除此之外还有一
复到十二个月。
พ่อครัวบอกว่าจะเตรียมรายการอาหารเอาไว้สิบสองจาน
我们今天一共准备了十二道菜，就是十二。
ซึ่งหมายถึงเดือนทั้งสิบสองเดือนและขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงทั้ง
呃，梅子村呢有百分之九十是看到这个现场的苗族妇女跳芦笙舞，
สิบสอง เดือน
也是当地的非物质文化遗产，户都会跳。那此时此刻，现在呢有四位这个。